เอาละครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเจอกันกับผมอีกแล้วช่างบอยนะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวตู้ให้เขาของช่างหนุ่มนะครับตู้นี้เป็นตู้ฟักไข่ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกสารพัดไข่นะครับแม้กระทั่งไข่คนก็ฟักได้ นี่ครับมาเดี๋ยวเรามาเดินดูตู้ก่อนอันนี้จะเป็นตู้ที่เราจะไปส่งนะครับตู้นี้ ก็อะไรก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาคอยรีวิวที่หลังไปเดี๋ยวเรามาดูตู้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นตู้ ขนาดกลาง นี่นะครับตัวนี้ก็จุได้100 กว่าฟองแล้วก็มาจะเป็นตู้นี้ตู้ใหญ่ ตัวนี้ก็จะได้เป็นพันฟองเลยนะครับก็ถ้าสนใจก็นี่ครับ ตู้ฟักไข่ตาช่างหนุ่มนะครับนี่ เบอร์โทรก็ติดต่อตามนี้เลย 0947242644 นะครับติดต่อได้โดยตรง แล้วก็ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ถ้ามาจากช่องของผม ก็จะมีส่วนลดไปเลย 4% นะครับบอกว่ามาจากช่องของผม มาเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้ตู้นี้ก็จะเป็น ตู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงตัวนี้ก็จะจุได้ประมาณ500กว่าฟองนะครับก็จะมีถังพ่นหมอกมี พัดลมตัวนี้ไม่มีพัดลม
มี
อ๋อตัวนี้มีพัดลมอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวทีหลัง แล้วก็ไป ประมาณนี้ ก็จะมีถาดมีอะไรไปเดี๋ยวเราไปรีวิวตู้น้อยกันก่อนดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อันนี้ ก็จะเป็นตู้น้อยนะครับจะได้ประมาณ128ฟองเอาไปฟักห่านตู้นี้เป็นตู้ห่านนะครับ ก็จะไม่มีถังพ่นหมอกไม่มีอะไรก็จะมีแค่นี้ก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูด้านหน้านะครับเนี่ยร้อนชื้นอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราจะเกิดตั้ง reset แต่เรายังทำไม่ได้ตอนนี้เราต้องเปิดเครื่องก่อนนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเปิดเครื่องอันนี้ก็จะเป็น อะไรวะข้างใน
ความเดินอากาศ
เป็นพัดลมอากาศนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟไปเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเมนูถ้าเราจะเกิดเราจะ reset หรือเราจะตั้งค่าเราก็กด reset นี่ครั้งหนึ่ง กดค้างไว้นะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็น EE แบบนี้พอขึ้นเป็น EE แบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็มากดตั้งตัวนี้เลย นี่นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยหรือเราจะลดเราก็ลดได้ นี่ครับพอเราสมมติว่าเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเราก็กดโอเคตกลงเลย นี่ครับมันก็จะมาขึ้นเป็นความชื้นเนาะเป็นความชื้นเรากดอีกทีนึงให้กลับมาเมนูเดิมนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนถาดนี่สามารถขยับใส่ไข่ได้นะครับ สามารถถาดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เราก็มากดที่เมนูตัวนี้นี่ครับเห็นลูกศรขึ้นไหม นี่ลูกศรขึ้นตัวนี้แล้วก็ดูถาดนะครับ แล้วกดทีนึงแล้วก็กดอีกทีนึงนะครับ นี่เห็นไหมถาดจะขยับ เวลาเราใส่ไข่ก็จะง่ายตัวนี้ก็ ใส่ไข่ได้ประมาณ120กว่าฟองก็จะมี4ชั้นนะครับนี่เรากดอีกทีนึง ถาดจะขยับเห็นไหมครับ ก็ด้านในก็จะมีตัววัดอุณหภูมินะครับแต่จะไม่ให้เห็นก็นี่ครับจะประมาณนี้จะมีตัววัดอุณหภูมิแล้วก็ ด้านในเขาทำสวยเนาะ ก็จะมีแผ่นกันความร้อนใช่ไหมเขาเรียกแผ่นกันความร้อนนะ เป็นแผ่นกันความร้อนอยู่ด้านในไว้เก็บอุณหภูมินะครับแล้วเราก็มาดูโดยรวมนี่ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศตัวนี้พัดลมตัวนี้ก็จะทำงานอัตโนมัติมีอุณหภูมิเกิดขึ้นข้างในปุ๊บพัดลมตัวนี้เขาก็จะดูดอากาศออกมาก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้มา ตู้นี้ก็ยังเหมือนเดิม ก็มีพัดลมดูดอากาศมีอะไรเหมือนเดิมนะครับก็เมนู ไม่แตกต่างกันเลยทางร้านนะครับช่างเขาได้เซตค่าเซตอะไรไว้ให้หมดแล้วถ้าไม่นั่นเราก็สอบถามช่างอีกทีนึงตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเปิดไฟนี่เห็นไหมจะมีไฟด้านใน ก็จะให้เห็นแค่นี้ตัวนี้ก็จะมี1 2 3 4 5แล้วก็รวมถาดเกิดทั้งหมดเป็น6ถาด ตัวนี้ก็จะจุได้อยู่ที่ประมาณ 1,500 เอ้ย 1,056 ฟองนะครับขออภัยด้วย 1,056 ฟองตัวนี้ก็เป็น ตู้ฟักไก่ ก็จะมีถังพ่นหมอกมีตัวพ่นหมอกอยู่ด้านในนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ตู้ก็เหมือนกันเพียงแค่ว่าเราเอามาฟักไก่ฟักไข่ ฟักห่านฟักนก ฟักไข่ได้ไข่คนก็ได้นะครับฟักได้หมด หรือไม่ก็ นอกเรื่องนิดนึงเนาะถ้าอากาศหนาวๆเราเข้าไปอยู่ในนี้เลย ไม่ <laughs> ต้องห่มผ้า
<laughs>
ตู้นี้ก็เป็นตู้ใหญ่ก็นี่ตัวนี้ก็จะมีพัดลมเหมือนกัน ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศเหมือนกันพัดลมตัวนี้ก็ จะทำงานอัตโนมัติเกิดปุ๊บเขาก็จะทำงานเขาอัตโนมัติเพราะว่าทางร้านเขาได้ตั้งให้เรียบร้อยแล้ว นี่ประมาณนี้รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นกระจกมีฟอยล์ด้านใน ไว้เก็บอุณหภูมิเหมือนกันก็ข้างในก็จะมีตัววัดความชื้นเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันทุกตู้ ส่วนตู้นี้ ก็ เหมือนกันครับเหมือนกันเลยระบบเหมือนกันก็จะตั้งอุณหภูมินี่เหมือนกันหมดนะครับก็ กดเหมือนกันเหมือนเดิมกดค้างไว้นี่ครับแล้วก็จะขึ้นแบบเป็น EE แบบนี้ เห็นไหมแล้วเราก็มากด ตั้งค่าตัวนี้นี่เห็นไหมก็จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงผมก็ยังไม่รู้อะไรมากเนาะก็ยังไงก็สอบถามเขาได้ นี่นะครับกด โอเคก็จะคืนค่าเหมือนเดิมนี่ ก็ยังไงก็เดี๋ยว โอ้ตัวนี้เท่าไหร่นะตัวนี้528ฟอง ไป ก็ไม่มีอะไรมากครับ3ตู้นี่ ก็พร้อมส่งวันนี้ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะแพ็คส่งวันนี้แล้ว3ตู้นี่ ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง เพจ ของช่างหนุ่มไว้ให้นะครับทิ้งไว้ให้ตรงนี้หรือไม่กับเบอร์โทรตรงนี้ ประมาณนั้นแล้วก็นี่เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรอันนี้ไว้ให้นะครับเนี่ย 0947242644 นะครับเบอร์ช่างหนุ่มติดต่อโดยตรงเลยหรือไม่ก็ add ไลน์ เบอร์เดียวกัน นี่นะครับตู้ฟักไข่ตราช่างหนุ่มนะครับพิษณุโลก ราคาก็ ไม่บอกดีกว่าให้มาสอบถามเอาเองเดี๋ยวโดนดราม่าอีกผม ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้ามาจากช่องผมบอกว่ามาจากช่องผมนะได้ส่วนลด4% ทันทีเลย ตอนนี้ก็ตู้ก็เซตการทำงานแล้วเตรียมส่งนะครับ เห็นถามช่างเขาบอกว่าเขาเซตไว้ตั้งแต่เมื่อคืนรอส่งลูกค้าวันนี้แต่เขาก็จะแพ็คส่ง เอาละครับใครสนใจติดต่อก็ถ้าติดต่อช่างหนุ่มไม่ได้ก็ติดต่อผมก็ได้ครับ 0947037907 นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝากไปด้วย เพจช่างบอยนะครับเพจช่างบอยด้วยแล้วก็ช่องวิมานแอร์เคลื่อนที่ด้วยนะครับช่องผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว เอาละครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็รีวิวให้สวยๆอะไรประมาณนี้ อันนี้ เอาสักหน่อยหนึ่งนะ อันนี้ก็ถามว่าเป็นไฟฉายอะไรเอาไว้ใส่ไว้ส่องตอนกลางคืนครับเวลาเดินมองไม่เห็น <laughs> ไม่อันนี้เป็นไฟฉายส่องไข่เชื้อนะครับว่าไข่จะเกิดหรือไม่เกิดนี่ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อช่างหนุ่มได้เลยเขามีขายสินค้าตัวนี้ เวลาเราส่องปุ๊บก็จะเห็นไข่อยู่ข้างใน ก็จะมีตัวดิ้นดอกแดกดอกแดกดอกแดกอยู่ข้างในประมาณนี้อ่ะเอาละครับไม่มีอะไรมากตัวนี้ก็เป็นปลั๊กเป็นอะไรก็อุปกรณ์โดยรวมก็เสร็จแล้ว เอาละครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปขอบคุณครับ